น้องบีบีจะมาทำ
ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
อ้าวโห
มาระวังก่อน
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
มาระวังร้อนเดี๋ยวเฮียจะลองเอามือลงไปดูนะ อ้าวทำไมอ่ะ
แต่บิ๊กไม่กินก่อนนะ
เฮ้ย ไก่ดิบ
มันยังไม่ตุก
โอ
อ๋อแล้วกินนิดเดี้ยว
มันยังไม่ตุก
เฮ้ย เอาแล้วทุกคนตอนนี้ฮะกลิ่นหอมมาก
ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ
ตุ๋นใช้เวลากี่นาทีคะ
แปดชั่วโมงค่ะ
โอ้ยอยากเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ติง มาน่องแบบนี้ โอ้ยเปื่อยมากอ่ะพูดจริงนะในฐานะคนที่เคยร้องเพลงกลางคืนแล้วแบบกินข้าวต้มรอบดึกอ่ะแบบเนี้ย
กินกับใครคะ
กินกับน้องกิฟ
แสดงว่าน้องกิฟนี่มีจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่เม บีบีทำอะไรให้ป๊านะ
หนูทำการ์ดให้ป๊าป๊า
ทำการ์ดอะไรคะ
การ์ดที่หนูระบายสีให้ด้วยนะ แล้วหนูก็ตีหัวใจได้ด้วย
เป็นการ์ดวันพ่อใช่ไหม
ใช่
บีบีทำให้ป๊าเหรอจริงปะเนี่ย
หลับ
ใครสอนทำคะ
แม่พอพี
แม่ครูพีสอนทำเหรอแล้วอยู่ไหนอ่ะไหนการ์ดวันพ่ออ่ะ
การ์ดเหรอการ์ดอยู่ที่โรงเรียน เดี๋ยววันพุธมาเอาน่ะ
วันพุธค่อยไปเอาให้ป๊าป๊าใช่ไหมป๊าป๊าอยากได้วันนี้วันพ่ออ่ะป๊าป๊าอยากได้อ่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยววันพุธเอามาเอาที่บ้านไง
เอา แล้ววันพ่อเขาให้ทำอะไรบ้างคุณครูให้ทำอะไรบ้างคะ
วันพ่อ
ใช่วันพ่อ
วันพ่อให้ทำการ์ดไปให้พ่อ
จริงเหรอแล้วพ่อมีชื่ออะไรคะ
พ่อ
ใช่
พ่อชื่อบาง
หรอหล่อไหมลูก หล่อเหรอ ทุกคนดีใจมากเลยเมื่อกี้บีบีกลับมาโรงเรียนบีบีบอกว่าบีบีทำการ์ดวันพ่อให้ป๊าป๊าด้วยนะแต่การ์ดอยู่ไหนอะ
การ์ดอยู่ที่โรงเรียน
แล้วทำไมไม่เอามาให้ป๊า
ก็เดี๋ยววันพุธมาเอาเอาอ่ะ
งั้นเดี๋ยวป๊าไปเอาเองนะ
เดี๋ยวเอา
ป๊าไปเอาได้ปะ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เพราะว่าปิดประตูแล้วไง
โรงเรียนปิดประตูแล้วไม่เป็นไรมาม้าเดี๋ยวป๊าไปเข้าโรงเรียนไปเอาการ์ดวันพ่อนะบีบีรอนี่นะ แล้ววันพ่อบีบีมีอะไรจะบอกพ่อบ้าง
ให้ป๊าป๊าดูแลสุขภาพ
อืม
ให้ป๊าป๊าคิดถึงหนู
โอ้โห แล้วมีอะไรอีกไหมวันพ่อมีอะไรอีกไหม
ขอตังขอตัง
ขอตังค์ขอตังค์ด้วย <laughs> จะเอาตังค์ไปทำอะไร
รวยรวย
รวยเหรอแล้วหนูจะเอาตังค์ไปซื้ออะไร
เราไปซื้อของเล่นแหละ
ซื้อของเล่น หรอแล้ววันพ่อต้องหอมแก้มพ่อไหม บอกรักพ่อโอ้โห
รักพ่อ
รักพ่อไหม
รักมาม่ามารักป๊าป๊า
รักมาม่าไม่รักป๊าป๊าวันพ่อต้องรักพ่อ
ไม่รัก
เอ้าวันพ่อนะทำไมไม่รักพ่ออ่ะ
รักมาม่ารักป๊าป๊า
เออ
ไม่รัก รัก รัก รักไม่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 รัก
วันพ่อป๊าป๊าขออะไรอย่างได้ไหม ป๊าป๊าขอไปร้องเพลง ได้ไหมป๊าอยากร้องเพลงอ่ะ
ไม่
ขอไปร้องเพลงที่ที่ร้านอาหารได้ไหม โอ้ ไม่ยอมให้ไปด้วยโอ้โหขอไปวันเดียวไปวันเดียว
ไม่
เดี๋ยวป๊ากลับพรุ่งนี้ ได้ไหม โอ้โอเคโอเคแล้วบีบีร้องเพลงให้ป๊าฟังได้ไหม
ได้เจอ
อ่ะร้องเพลงมาเพลงหนึ่งร้องให้ป๊าฟังหน่อยแล้วป๊าไม่ไปละ
เที่ยวเคยบอกฉันอย่า ร้องไห้ อย่าเดินทอที่เธอไม่ได้ที่ว่าละด้วยกัน อยากให้ชาฟันคนเดียว
โอเค ป๊าไม่ไปร้องเพลงแล้วป๊าฟังบีบีร้องเพลงก็ได้โอเค โอเคสุขสันต์วันพ่อให้ป๊าหน่อยเร็ว สุขสันต์วันพ่อโอเค แทนแทน
I love you ก่อนค่ะบอกทุกคน
I love you ทุกคนไม่ใช่ดิต้องอย่างนี้ <laughs> โอเคทุกคนเห็นตีนไก่แล้วใช่ไหมต้องสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
เมนูที่เราจะทำในวันนี้ฮะทุกคนไม่พ้นตีนไก่ฮะเพื่อนๆขอมาเยอะมากหลังจากคลิปคราวที่แล้วลงไปก๋วยเตี๋ยวตีนไก่
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เรากลับมาทำอีกแล้วทุกคนแล้วเราจะทำให้การกินไม่ธรรมดาบอกแล้วเราคิดค้นขึ้นมาเราจะทำอะไรรู้ไหมทุกคนมาม่าหม้อไฟซุปเปอร์ตีนไก่ต้มพะโล้โอ้โหแค่พะโล้ก็อร่อยแล้วแต่เราจะทำเป็นซุปเปอร์เลยใช่ไหมยังไม่เคยกินนะแต่นึกภาพบอกว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้เปิดคลิปนานมากเลย
ทนไม่ไหวเมื่อยลงไปนั่งนู่นแล้วทุกคนโอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างไปดูกันครับ น้องบีบีจะมาทำ
ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
อ้าวโห อย่างแรกก็ใส่ตะไคร้ลงไป
ใส่เบาๆวางเบาๆ
อ่าแม่บุ๊กสอนครับ
วางเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นนี่ไง
ค่อยๆแบบแม่บุ๊กอย่างนี้ไงเออเออ
ใช่เดี๋ยวมันกระเด็นเอาวางเบาๆอย่างนี้
มาระวังก่อน
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
มาระวังร้อนอันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่ขาค่ะ
อ้าวใส่ข่าไปครับนี่ครับ
หอมแดงค่ะ
ไปจ้า บีบีค่อนข้างกลัวความร้อนฮะแล้วก็
พอมะกรูดค่ะ
ไปค่ะโอ้โหเดี๋ยวเฮียจะลองเอามือลงไปดูนะ อ้าวทำไมอ่ะ
อันตราย
เออตอนนี้ต้องบอกเลยว่าน้องบีบีเพิ่งตื่นนะทุกคนตื่นปุ๊บออกมาทำกับข้าวปั๊บ
จริง
ต่อไปใส่อะไรคะ
สามเกลือค่ะ
ไปจ้าสามเกลอหลังจากนั้นใส่อะไรคะ
ผงพะโล้ค่ะ
จัดไปจ้าแม่บุ๊กนี่ครับผงพะโล้ครับเรียบร้อย
เครื่องพะโล้ค่ะ
เอาละอ่ะใส่ไปครับ
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
มันหวานไหมลูกอันเนี้ย
หวาน
มากไหม
มาก
โอเค
ซีอิ๊วหวานค่ะ
จัดไปจ้า ต้องใส่ซีอิ๊วหวานด้วยเหรอมะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นสีดำใช่ไหม
ต้องค่ะ
เอาละ
มาคนเลย
อ่าต้องให้บีบีสอนนะเนี่ยม้าคนเลยบีบีรู้ไหมว่านี่อะไร
ได้ค่ะ
หมู
ฮะ
หมู
ไม่ใช่หมู
หมู
บีมาม่าหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็วอะไรเร็ว
ไก่เบนจ้า
อะไรคะเนี้ย
ไก่เป็นจ้า
อะไรนะ
ไก่เป็นจ้า
ไก่เบญจา
อือหือ
ที่เราไปดูกันนี่
ใช
อ๋อ เราเคยพาน้องบีบีไปไหนนะ
่ ฟาร์มไก่ค่ะทุกคน
ฟาร์มไก่ไปดูใน TikTok ได้เลยเนาะ
ของวิไม่กินก่อนนะ
เฮ้ย
อ่า
ไก่ดิบ
มันยังไม่ตุก
โอ
อ๋อแล้วกินนิดเดี้ยว
เฮ้ย
มันยังไม่ตุกต้มไก่
เอาละไปเลยครับเสร็จแล้วก็ต้มลงไปเลยครับทุกคน
มาระวังนะ
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
เป็นห่วงแม่ด้วย อ่ะบีบีหยิบมาเลยหยิบมาเลย
นี่หยิบใส่เลยลูก
เฮ้ย
เออ
เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
เออเอาหยิบใส่ได้เลยค่ะ
เออใส่ไปเลยค่ะเออ
เบาๆลูกเบาๆเบาๆค่อยๆใส่
เขาเรียกว่าตีนไก่ลูก
หนู
ได้เลย
ฮัลโหลบี
ฮัลโหลบีบีตุ๋นใช้เวลากี่นาทีคะ
แปดชั่วโมงค่ะ
แปดชั่วโมงก็ไม่ต้องกินทุกคนก็ไปนอนแล้วก็ตื่นมาทีตอนตีหนึ่งแล้วค่อยมากินกันเนาะ
ตีสามแล้วก็กินมาแล้วหมูกระทะ
หมูกระทะตีสามโอเคทุกคนใช้เวลาตุ๋นแปดชั่วโมงนะครับ
หมูกระทะปูปะกะกะทะปูปะ
เอาหมูกระทะปูปลา
ปะปูปะ
ปะปู
เออ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทุกคนโอ้ยตุ๋นซะเปื่อยเลยทุกทุกคนดูดิสีไก่สีตีนไก่นี่คือเป็นสีพะโล้เลยทุกคน
อือหือ
มาทำไงต่อคะ
ปิดแก๊สค่ะทุกคน
อ่าแล้วก็
ปรุงรสเลยค่ะ
เอาครับมาปรุงแบบซุปเปอร์ใช่ไหมอย่างแรกใส่
ใช่ค่ะ พริกขี้หนูค่ะ
เป็นแบบทุบ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปก็คือ
ผักชีฝรั่งค่ะ
ที่ขายไม่ได้เลย
น้ำมะนาวนะคะ
อันนี้ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอมะ
เดี๋ยวลองค่อยๆก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ไปเลยครับหนึ่งอันนี้คั้นสดนะทุกคน สอง
แปลว่าต้องสามสี่มะเชื่อป้ามันจะแบบแซ่บ
มันก็ต้องหมดเลยค่ะป๊าป๊า
หมดไปเลยเชื่อป้าหมดไปเลย
อ่ะโอเคไปเลยนะคะ
โอ้ยอยากเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ตีน
ฉันอยากเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจาน
Of all the things that are shiny and new, I'm the dull stone at the bottom of the pool. Tossed by the jealous waves of the sea, I'm not as strong as I appear to be. Drowned by the deepest depths of the lake, I lay alone.
โอ้ยทุกคนเสร็จเรียบร้อยฮะ
วิดูสินะคุณแม่นั่งได้หรือยังคะ
อะไร ทุกคนมีแมงปอมาเกาะอยู่ข้างบีบีด้วย <laughs> นี่ทุกคนแขกรับเชิญพิเศษของเรามีแมงปอมาอยู่ด้วยเขาทำหัวเราดูหัวเขานะเดี๋ยวให้ดูทุกคนนี่เขาใส่หัวดูดิดูดิแมงปอทำหัวไง
อ่ะแมงปอทำหัวไงคะ แมงปอทำหัวยังไงลูก
ให้ดูนะดูหัวแมงปอดิทุกคนกว่าจะเสร็จมื้อนี้ใช้เวลาการทำไปครึ่งวันครับทุกคนมาม่าหม้อไฟต้มซุปเปอร์ตีนไก่พะโล้ทุกคน
คุณแม่นั่งนะคะ อืม
เมนูแบบนี้ไปขายในร้านข้าวต้มรอบดึกได้
มาม่าแมงปอมันกินบอกไง
ไม่มีใครฟังผมเลยครับเพื่อนๆฟังเฮียนะ
ไม่กิน
มันกินอะไรอ่ะ
อาถามป๊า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 รู้ป๊าเก่งมากเลย
แล้วมัน แล้วมันกินอะไร
ป๊าป๊าตอบคำถามลูกหน่อยค่ะแมงปอกินอะไรคะ
ถามว่าอะไรคะ
แมงปออะไรกินอะไรคะ
แมงปอกินอะไรคะใช่ไหมแมงปอ <laughs> รู้จักคำถามนี้พ่อจะตอบยังไงมันน่าจะกินพวก
วัชพืช
วัชพืชเกสรดอกไม้ป่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกไม่ใช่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 
ไม่แมงปอมันใส่หัว <laughs> มันอยู่อย่างเงี้ยแมงปอมันทำอย่างเงี้ยทุกคนมันปัดหัวตัวเองอย่างเงี้ยเฮียกูมันปัดแล้วหลุดออกมา
ไม่
มันจะหลุดไหมอ่ะเฮ้ยแล้วมันก็ไม่ไปไหนเนอะ มันก็มานั่งถ่ายคลิปกับเฮียทุกคนดูดิ
แขกรับเชิญของเราค่ะ
บีบีหิวน้ำมาจากไหนลูก <laughs> กินไม่หยุดเลย มาทุกคนตีนไก่ซุปเปอร์ไปเปื่อยฮะ
นี่ค่ะลูกพี่บีค่ะพี่บี
หลุดเลยอะ อื้อหือมา
ค่ะ
แซ่บมากเลยอะทุกคน ซดน้ำเลยฮะนี่
ป๊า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  ถ้าป๊าป๊าหาพี่เลี้ยงเด็กแล้วพี่ป๊าจะให้พี่เลี้ยงนอนตรงไหนนะคะ
อ๋อถ้าเกิดหาพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหมนอนข้างกันหมดเลยต้องนอนในห้อง
เฮียรับสมัครพี่เลี้ยงเด็ก ก็ไม่ต้องมีวุฒิอะไรมาก รักเด็ก ดูแลเด็ก รักครอบครัวเรา แล้วก็มีที่พักให้ กลางคืนก็นอนเรียงกันเลยสี่คน
แม่บุ๊กนอนนี่เฮียนอนนี่บีบีนอนนี่พี่เลี้ยงนอนข้างเฮียก็ได้ <laughs> ไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันทั้งบ้านแค่นั้นพอเฮียว่าให้กินมือนี้แต่เฮียหัวแตกอะ <laughs> แล้วถ้ามีจริงๆมาให้อยู่กับป้าไหมหมายถึงว่าให้มาอยู่ด้วยกันไหม
มันไปแล้วอ่ะ
<laughs> อ้าวแมงปอไปแล้วไม่เป็นไรบ๊ายบายมันก่อนมันทำอะไรไว้อะลูกอุ้ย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 
ไม่มีเลย
มา
อืม
นี่ทุก
ป๊าป๊าดู
ทุกคนคือต้มจนเปื่อยดูดิโอ้โห
ป๊าป๊าลูดทั้งน่องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ฮะพองนะเนื้อถ้าลูกทั้งน่องเนี่ย
ไม่เอามาพักไว้แป๊บหนึ่งอะค่ะ
อ่ะให้มาม่าก่อนอันนี้ให้มาม่าก่อน
อืม
อุ้ยกินแล้วเหรอนี่คุยแป๊บเดียวแม่บุ๊กกินไปเกือบจะน่องหนึ่งแล้วอ่ะ
มามาค่ะ
จ๋า
ไปเอาขนมให้
ได้ค่ะคุณแม่ไปหยิบให้นะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ารอก่อน
อืม
อ่ะตอนนี้ก็แม่บุ๊กไปเอาขนมให้บีบีนะทุกคนลูกก็ต้องเลี้ยงคลิปก็ต้องถ่ายก็ต้องอยู่กันอย่างเงี้ยทุกคนแล้วบีบีมีอะไรจะบอกพ่อไหมวันพ่อ
คนชอบก็ต้องรักสิ
โอ้ยแล้วรักมากไหม
รักมาก
วันพ่อบีบีบอกรักพ่อแล้วต้องหอมแก้มพ่อไหม นี่ไง โอ้โห หอมดีฟันจะหลุด <laughs> แล้วที่โรงเรียนน่ะคุณครูรู้จักพ่อบีบีไหม
ไม่รู้จัก
อ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
จริง
รอทุกคนเดี๋ยวเฮียขึ้นคลิปให้ดูว่าวันพ่อเนี่ยเขาขออะไรเฮียเดี๋ยวดูฮะ บีบี จะวันพ่อแล้วป๊าป๊าขออะไรได้ไหม
ไม่ได้ พี่ปีขอเงินหน่อยได้ไหม
นั่นแหละครับทุกคนวันพ่อขอตังพ่อ
หมูกระทะปูปลาหมูกระทะปูปลา ปลาปูปลาปลาปูปลาปูปลา
ปะ โอ้
หมูกระทะปูปลาปลาปูปลา
ปูปะปูกระทะปะปูอะปะปูปะปะอัมมาน่องแบบนี้ โอ้ยเปื่อยมากอ่ะและน้ำซุปนะทุกคนรสชาติจะบอกเลยว่ามีกลิ่นพะโล้
อือฮึ
แล้วก็ซุปเปอร์รวมกันมันจะแซ่บๆ
มาค่ะ
จ๋า
ไก่
น้ำเหรอคะ
อยากเปิดร้านมากเลยแบบนี้เป็นข้าวต้มรอบดึกได้เลยนะต้มแซ่บแบบนี้นี่ฮะแล้วกินกับมาม่าหม้อไฟ มา
ขอบคุณค่ะ
ลงมาจ้า อ่ะเดี๋ยวจะป้อนบีบีนะทุกคนบีบีจะกินให้ดู
ฟ้าแอร์เย็นมากเลยค่ะปาก
ยังไม่มีแอร์ค่ะที่รัก
สอมสอม
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมซ้อมเปิดแอร์ไว้
ให้มันสวิงมาตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ค่ะบีบีเปิดแอร์ให้มาม่าหน่อยลูกบีบี
มาม่ามันอยู่ไหนแล้ววะ
มันบินไปแล้วลูกแมงปอหายไปแล้วลูก
แม้กระทั่งแมงปอก็ไม่ทนค่ะแมงปอร้อน
บีบีเปิดแอร์ให้มาม่าหน่อย
มาม่าไม่มีแต่
ขา
มาม่า ไม่มีแบ
มีป๊าป๊าติดแอร์ให้แล้วไง
ไหนอะ
แอร์ทิปแอร์ทิป
เปิด แอร์ทิปไง
ไหนอะ
นั่นน่ะแอร์ทิปบีบีมองไม่เห็นหรอก
อยู่ไหน
อยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีแอร์อ่ะมาบีบีจะกินวุ้นเส้นให้ดู
หนูกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
มันไม่เผ็ด
เผ็ด
สีแดงมันคืออะไร มาม่าไม่แปรงฟัน
กลัวเขาทำตามแล้วอร่อยกว่านี้ค่ะ
จะบอกว่าน่องไก่ส่วนที่อร่อยที่สุดคือท้ายน่องอันเนี้ยใครเป็นบ้างชอบกินอ่ะพ่อมันอ่ะ เนี่ยดูแบบนี้เลยนะ
มาม่ามันเข้าไปในบ้านเรา
ไหนคะลูกเอาทำไมกล้องเป็นไรอ๋อแบตหมดฟ้าคือชิ้นนี้อร่อยที่สุดอะค่ะ
อือหื อ ไหนคะ อ่ะทุกคนเขากินเนื้อเสร็จแล้วเขาจะเหลือหนังไว้เฮียแบบนี้
ต้อง
น่องไก่มันอร่อยที่สุดคือตรงนี้มาม่ารู้ป่ะเนี่ยทุกคนใช่ป่ะเนาะ
ไม่
แล้วจุ่มน้ำหน่อยทุกคน นี่ฮะแล้วก็ไปครับดูดเลยฮะ
จะบอกว่าคลิปนี้แทบไม่ต้องเคี้ยวทุกคน
อือหือ มันละลายเลยอะ
ใช่ค่ะปิดเลยก็ได้ค่ะพ่อ
มาครับ หูยวัน ทุกคนลองไปทำตามดูต้มแซ่บอะเราเคยทำแล้วแต่ต้มแซ่บพะโล้เราไม่เคยทำแล้วก็เลยลองเอามารวมกันดูมันจะเป็นยังไงมันก็ออกมาเป็นแบบกลิ่นพะโล้แต่มันเปรี้ยว
อือฮึ ถ้าทำเป็นน้ำชาบูคงอร่อยมากนะคะ
ๆชาบูต้มแซ่บพะโล้ เอาหัวทิ่มลงไป <laughs> อืมมีเด็กมาป้อนด้วย บีบีนั่งก่อนซิทดาว
รักหมามานะคะ
ขอบคุณค่ะลูก
อ้าว แล้วป๊าป๊า วันพ่อนะ
วันมามา
อุ้ย
ไม่ใช่วันหม่าม้าวันนี้เป็นวันพ่อ
วันมามา
วันพ่อก็ต้องอยู่กับพ่อเพราะฉะนั้นคืนนี้พ่อขอไปเที่ยวนะ
พ่อไปที่อะไรก็ไปจากกัน
ป๊าป๊าขอไปร้องเพลงนะคืนนี้โอเคไหม โอเคบีบีให้แล้วทุกคนเดี๋ยวเฮียไปเที่ยว
ไม่ ไม่
ให้โทรตามทุกๆห้านาทีค่ะ
เรื่องจริงสมัยก่อนเฮียร้องเพลงนะต้องโทรหาแล้วเฮียร้องเพลงก็ต้องวางบน stand วางโน้ตเนี่ยเขาร้องเพลงมันก็ต้องมองหน้าเขาไปเขาก็นั่งดูอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบรีบกลับนะแต่ไม่ใช่หรอกแม่เขา
ไม่ใช่เลย
แม่อยู่เบื้องหลัง
ไม่ใช่เลย
ทุกคนตีนไปเปื่อยครับนี่ฮะแนะนำให้ต้มชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปทุกคนมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย
แล้วถ้าชั่วโมงครึ่งอะคะ เหลือแต่กระดูก
รับรอง เหลือแต่กระดูกเนื้อละลายมาม้าพลาดมากเลยอะที่เป็นคนไม่กินตีนไม่งั้นนะป๊าจะให้กินตีนทุกวันเลยอร่อยมากกินตีนไก่
ไว้อยากกินตีนทุกวันนะคะ
ตีนไก่นะไม่อยากกินติชมได้แบบตรงๆอ่ะให้ดูเฉยๆก่อนคิดว่าอะไรให้ดูเฉยๆอย่างเงี้ย
ก็เห็นอยู่ มึงจะให้ดูมันเป็นอะไรล่ะ
แม่น้ำค่ะ
เออ
ไม่มันคืออาหารอะไร
มันคืออะไร
เออมันคืออะไรมันกินยังไง
มึงก็เห็นว่าตีน
มันคือตีนเข้าใจมันคงจะเป็นหมูไม่ได้แม่
ใช่
มันเป็น
มันก็คือตีน
มันเป็นต้มอะไร
ต้มตีน
ต้มตีน เกือบพุ่ง ไม่ใช่
ไม่ใช่ตีนแล้วมึงเรียกอะไร
หมายถึงว่าต้มอะไร
ต้มแซ่บตีนไง
แม่เห็นไหมต้มแซ่บตีนใช่ไหม
ใช่
มันคือต้มแซ่บตีนไก่พะโล้
เออนั่นแหละมันก็ประมาณนั่นแหละมันไปเป็นเป็นไปอะไรไปไม่ได้หรอก
อ่ะ แม่ อ่ะไปให้แม่กินดู
มันได้ชิมเฉยๆ
อ่ะไปให้แม่ลองดูแล้วแม่จะบอกโอ้โห
กินไม่ได้ถึงถึงเรียกมากินน่ะ
โอ้โหแม่
ท้องไม่ได้กินเยอะอย่างนั้น
แม่เขาเขาไม่เอาเส้นหรอคะ
นี่ลองกินดูโอ้โหบริการ
แป๊บนึงค่ะ
ทำไมมันนิ่มอย่างนั้นน่ะ
อย่างดีเป็นไง เอ้าลองกินดูต้มตั้ง
เอาตักซุปให้แม่นะคะ
ต้มตั้งแต่กี่โมงเอาละทุกคนนี่ครับดูฮะ
ใครล่ะ
ความนุ่มความแบบเปื่อยอ่ะ เป็นไง
อร่อยแหละ
หืม
อร่อยแหละ
อร่อยแหละ แม่ไปอยากให้แม่ลองกินตีนดูอ่ะมัน
อยู่ดีมึงให้กูกินตีน
ไม่ตีนไก่แม่เอ้ย
บาปนะ
มันหลุดอ่ะลองดู
แม่กินไหมคะแม่กินตีนไหมคะ
แม่กินแม่กิน
อ๋อกินเหรอคะ
กิน
นี่
ซุปเปอร์ตีนไง
ซุปเปอร์ตีนแม่ลองกินดู สุดยอดเลยอ่ะต้มวันเนี้ย แต่ใช้เวลานานนิดนึงทุกคนถ้ามื้อนี้อยากกินแต่มันไม่ยากเลยง่ายมาก
คือแม่ออกไปธุระข้างนอกทุกคนแล้วก็แม่กลับมาแล้วแม่ก็
กูวนไปวนไปดีนะไม่ได้นั่งรอมึงถึงทั้งวัน กูมารู้แล้วว่าถ้ารอทั้งวันมึงก็เอารูปเดิมเนี่ย ให้กูไปให้ชีวิตของกูก่อน
แม่ แม่ไปนวดอ่ะทุกคน กลับมาเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะ พูดจริงนะในฐานะคนที่เคยร้องเพลงกลางคืนแล้วแบบกินข้าวต้มรอบดึกอ่ะแบบเนี้ย
กินกับใครคะ
กินกับน้องกิฟ
แสดงว่าน้องกิฟนี่มีจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
บุ๊กอย่าไปหึงมันปล่อยมัน
โอ้โห
ไม่มันไป หาใหม่หาใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะไปเจอตีนหนักกว่าเก่า
น้ำมันแบบสุดอะทุกคนเนี่ย
มันงวดไง
ทุกคนดูนะเนี่ยสามารถแตะแล้วหลุดออกมาได้เลย
รสชาติโอเคใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้เลยล่ะรสชาติ
ขอบคุณค่ะ
เก่งละ
อืม ยัง
แต่บอกว่าถ้าไม่มีแม่วิชาการทำอาหารก็ไม่มีให้สามช่อง
ใช่แม่คือเป็นคนสอนตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบบุ๊กทำอะไรไม่เป็นเลยทุกคน
สอนตั้งแต่การใช้มีดอ่ะใช้มีดใช้ยังไง
เครื่องปรุงนี่อันดับหนึ่งเราต้อง
ก็ยังไม่
ต้องเลือกแต่ของดีๆ
อ่า
อย่าห่วงเครื่อง
ใช่
อ่ะให้แม่ปะ
อุ้ยมีคนกินกินกันหมดจริงๆอ่ะทุกคนอันนี้
หม้อแค่เนี้ย
เฮ้ยแต่เครื่องแน่นนะแม่น่องแปดอันน่ะขนาดเนี้ย
แล้วมันไปไหนหมดอ่ะ
กินกันไง
ยังกินพอแล้ว
อ้าวไม่เอาเหรอ
ตีนดีกว่า
โอเคแม่ชอบตีนใช่ไหมอ่ะนี่ทุกคนไปเปื่อยครับให้แม่ อ่ะเปื่อยไหมอันนี้
อร่อย
เนอะ
ขนาดนี้ไม่เปื่อย
ดูดิคือดูดแล้วหลุดเลยทุกคน
ก็มีอยู่
อือหือ เฮ้ยนี่เป็นมื้อแรกที่แบบกินหมดขนาดเนี้ย
ก็บอกว่ามันจะไม่หมดได้ไงมันเหลือนิดเดียวเอง
โอ้เห็นแม่กินแล้วประทับใจจริงๆเลยวันเนี้ย
คือไม่ได้กินนานแล้วไง
เนาะ
ไม่ได้ว่างทำเลย
ล้างปาก
โอ้ ดูมันนะท่านผู้ชม
เมื่อวานป้าไปซื้อของมา
ป้าบอกปุ๊กเองว่าซื้อให้แม่
ยา
อ่ะถ้าสวรรค์ได้ยินแล้วแม่ยังเป็นแบบนี้อยู่ไม่เป็นไรลูก
ไม่มุก
ลูกคนนี้ไม่เป็นอะไร
ถ้าเองทำมันก็ดีกับตัวเองแหละ
แต่แม่ไม่เคยเห็นไม่เป็นไร
ก็ไม่เห็นไง
หมดยัง อันนี้ยังไม่เปิดเลยเก็บไว้ รอให้เราเปิดก่อนสิ
หน่ะมัน
อันนี้เขาเรียกว่าแหย่เล่น
ต้องกินก่อนแล้วค่อยเอามา
โอ้โห
นี่ไง
นี่มารู้ว่าแม่ชอบกินมะละกอกับสับปะรด
นี่แม่เพิ่งเนี่ยจริงๆเพิ่งแกะค่ะ
เฮียพูดเดี๋ยวเฮียชอบแย่แย่แม่
เอาแกะไปกินนะ
ไม่ไม่นี่ให้แม่วันหลังแกะก่อนนะ แม่ก็รู้ว่าพูดเล่น
ยา
เดี๋ยวเขาว่ากัน
ทำอะไรได้นะ
ได้หมดแหละแม่
ทำดีได้ดีนะ
ทุกคนเอ้ยวันนี้ตีนซื้อมากี่อันนะมาทั้งหมด
เยอะมากนะสองแพ็คค่ะ
อือหือ เบื่อจริงๆ อือหือสุดยอดเลยอ่ะแต่แม่ดูดิแม่ตักน้ำราดเลยแม่เขาอยากกินมานานแล้วพวกตีนไก่พวกต้มไก่ใช่ไหม
นี่เออ
แม่ชอบกิน
ดาดอิ่มแล้วเนี่ย
อืมโอเคทุกคนยังไงก็ เนี่ยใช่เงี้ยเขาแย่เขาอย่างเงี้ยมันสนุก ต้องแกะนะ อย่างเงี้ยได้ถ้าแกะแล้ว สนุกเล่นกับแม่อย่างเงี้ยเราต้องเล่นกันอย่างเงี้ย
มึงเล่นจริงอ่ะ
มันเล่นแน่อย่างเงี้ยได้ผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ้านเราด้วยนะครับเมนูต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมานั่งปรึกษาก่อนคืนนี้ค่อยว่ากันสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย อิ่มมากผลไม้มีอีกป่ะในบ้าน
มี
เก็บ อันนี้อร่อย
มันจะบอกว่าอันนี้ต้องเอาไปเก็บ
อันนี้อร่อยแม่ต้องกินเนี่ยวิตามินทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวกลางคืนมัน กูรู้